นี่
แล้วที่เราทำเนี่ยมันจะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างจำได้ปะแต่นั้น
จำได้
อยากจะดิ้นก็ดิ้นดิ We don't give a fuck อยากจะปลิ้นก็ปลิ้นดิ We don't give a fuck อยากจะเอาก็เอาดิ We don't give a fuck อยากจะเมาก็เมาดิ We don't give a fuck อยากจะเต้นก็เต้นดิ We don't give a fuck อยากจะเล่นก็เล่นดิ We don't give a fuck
เริ่มจากเปิดถุงปลาก่อน
เราทอดปลาก่อนใช่แล้วค่อยทำซอสทีหลัง
ระวังมือนะ
เพราะมันก็นานมากนะเป็นปีนะที่จะทำอันเนี้ย
ใช่ไหมแค่จะจำไม่ได้นะครับจำได้อย่างเดียวคือหน้าตาของน้องยาย่านะ
วาง
นั่น
โอเคครับ
ว่า
โอเคอันนี้เราก็เอาเกลือแล้วก็พริกไทยนิดนึงแบบเหมือน
ครับ
โรย
หมักนิดหน่อย
เกลือพริกไทยโรยๆครับ
ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะโอเคแล้วมือถูถูถู
ไฮโซนะ
เออ
เออ
น้ำหน้า
คุยกับเขาดี
แล้ว โอเคตอนนี้น้องผู้หญิงว่างอยู่ใช่ไหม
ๆใช่แล้ว
ไอสตรอเบอรี่อ่ะหั่นไว้ซะเป็นสวยๆนะทำสวยๆเป็นสวยๆแผ่นๆ
เป็นสวยๆเป็นแผ่นๆครับ เป็น
เป็นสวย
เป็นสวยๆแผ่นๆ เออ ชาลีดูหน่อยนะน้องทำถูกเปล่า
ได้
ๆก็แว่นทางนี้
ได้
โอเค เอาน้ำมันมะกอกนะครับใส่กระทะครับเราจะรู้ได้ไงว่ากระทะร้อนไหน
อ่ะ วางขึ้นไหมอ่ะ
มีควัน
จะเอาปลาใส่แล้วเอาตรงหนังลงก่อนนะครับ
อ่า หนังลงก่อนใช่ไหมครับ
จ้า
ตรงละครไม่ที่หลังใช่ไหมครับเอาหนังลงก่อน
โอเคครับ
การเล่น
งงเนี่ย
เวลาวางปลาเข้าไปในกระทะอย่าไปเขย่ากระทะอย่าไป
เพราะว่า
เขี่ยมันมากนะครับเพราะหนังมันจะหลุดนะครับเราปล่อยให้ข้ากระทะร้อนๆเนี่ยประมาณสัก
น้ำมันมัน ใช่
3-4 นาทีเนี่ย
กินน้ำมันเยอะๆกว่านี้นะ
พอเขาสุกเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาจากกระทะเองเดี๋ยวเราก็รอประมาณสักข้างละ3 นาทีนะสำหรับ snowfish หรือว่าถ้าที่บ้านมีเตาอบก็ย่างให้แค่ด้านนอกเกรียม2ฝั่งนะครับแล้วเราก็เอาไปใส่เตาอบได้เลยประมาณสัก
อบ
6-7 นาที
ก็พอพี่บอกว่ายินดีด้วยอะไรเงี้ยได้มาออกรายการก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเราเองก็อยากจะแบบมาร่วมทำอาหารด้วยแล้วก็มากินฟรีด้วย มันจะดี
อ๋อ
มันจะดี เนี่ย
ได้กินแค่นี้แหละไม่ได้เยอะหรอก เดี๋ยวมีข้าวกล่องให้วันนี้อะไรนะกะเพราไก่หรือ
กะเพราหมู
เอา กินไปแล้วสิ
We don't give a fuck what you do. No, we don't give a fuck what you do. We don't give a
โอ้หนังหลุดไปแล้ว
นี่เป็นการที่ไม่ควรทำนะครับทางบ้านครับเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดว่า
ทำให้ดู
ถ้าเราปล่อยให้มันสุกนะครับหนังมันก็จะหลุดมากับปลาถ้าเราไปเล่นกับมันมากเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพนี้ครับแล้วเราก็จะมีหนังที่กำลังจะไหม้อยู่บนกระทะครับแข่งกับปลาที่กำลังจะสุกอันนี้รู้ป่ะเขาเรียกว่าอะไร
Adverb
เอา asparagus อะหั่นตรง
หั่น
ก้นอะมาสักออกมาสักมันสักนิ้วครึ่งถ้าเราอยากให้ปลามีกลิ่นเราก็เอาใส่ใบไทม์ใส่เป็นน้ำมันได้
ต้องฉีกไหมครับ
ไม่ต้องครับวางไปเลยในน้ำมันแล้วมันก็จะแตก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 หน่อย
อย่างเงี้ย
เวลามีคนมาจีบเนี่ยเคยแบบมีคนแบบใช้มุกเดี๋ยวจะทำอาหารให้ทานไหมอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีนะมีแต่แบบมาพูดเฉยๆแต่ว่าไม่เคยได้ชิมอาหารอะไรของใครสักทีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่มี อ๋อดีแต่พูด
ใช่ไม่ได้กินตับใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฮันนี่เคยทำอาหารให้ คนอื่นบ้างปะล่ะ
ก็ทำแต่ว่าถ้าทำก็คือทำให้แม่กินอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อาหารเช้าอาหารเย็นอ๋อโอเคให้แม่กินโอเค
ใช่ ใช่
อาหารเช้าอาหารเย็น
อ่า
เดี๋ยว asparagus ลงไปในกระทะเลยก็ได้ครับ
อุ้ยแม่
เราพยายามใช้กระทะเดียวนะครับเพราะมีเตาเดียวเดี๋ยวเราเอาไวน์ราดให้ปลาหลุดออกมาหน่อย
โอเค
อ่าครับ
เราก็ใช้
เดี๋ยว
แชมเปญเลยนะไอ้ Prosecco นะครับของ Villa Sandy นะครับมากินได้ที่ Surface ครับ ขวดเล็กขวดเล็กขวดเล็ก
Talk shit, make hit. The king. Make it dirty.
ตอนนี้นะครับ
เราใช้กระทะเดิมเลยนะที่มีกลิ่นของ
กระทะเดิมมันจะได้มีกลิ่นอยู่
stonefish อยู่นะครับเดี๋ยวหลีไฟนิดนึงนะ
เพราะมันจะทำให้ไหม้มากขอใส่ ไอ้เนยก่อนได้ไหมครับ
อ๋อ
ใส่ไปหมดเลยนั่นแหละ
เนยนี่คือต้องเป็นเนยเค็ม
ใช
เนยจืดค่รับใช้เนยจืดตลอดครับ
ใช่ไหมครับอะไรจืด อ๋อเนยจืดครับ
แล้วเราค่อยมาปรุง
จืด
อ่ะน้ำมัน
เกลือได้ครับ
ใส่ไปเลย
เราก็ละลาย
โอเคพอแล้วจ้า
ที่เราใส่น้ำมันผสมกับเนยไปเนี่ย เนยจะได้ไหม้ช้าลงนะครับ
ใช่ครับผมสตรอเบอรี่ไม่พอนะครับ
อ๋อ ไม่พอ
ต้องหั่นอีกครับต้องหั่นให้หมดเลยนะ
ให้เหลือลูกเดียวไง
เออ
อ๋อ
แกนั้นทำไม่ดีควรทำให้ดีเธอพวกฉันก็หรือว่าแกนั้นทำไม่ดีแกควรจะพอแกควรจะพอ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 ดีกว่าเพราะพวกแกนั้นสไตล์ขึ้นล่าฉันเห็นแล้วฉันก็ไม่อยากจะได้ แกมีสไตล์ฉันมีสไตล์มาเจอกัน
สตรอเบอรี่ต้องสุกขนาดไหนครับ เมนูนี้
ก็ให้มันแบบว่านิ่มๆนิดนึงครับเดี๋ยวก็จะเห็นความน่ากินของมันเพราะว่ามันจะสีมันจะกลายเป็นสีชมพูแล้วก็อมน้ำตาลนิดนึงแล้วมี
อืม
อืม
รสชาติของ garlic แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงไหม
อ่า
ดีไหมครับ
นี่ครับ
โอเค
เดี๋ยวเรากะกะนะครับ
นิดนึงก็สักครึ่งถ้วย
อ่า
โอ้โหครึ่งถ้วย
<laughs> ตายเลย
ขอน้ำสักลัง
ประมาณ
อีกหน่อย
เป็นใจ
อ่าอีกอ่า
นึง หือโดนกระเทียมไปเยอะเลย
กระเทียม
อ่ะใส่ไวน์ไปนะ
มาครับ
หยิบช้อนกระเทียมไป
โอเค อ่า หอมละ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาแต่งจานนะครับตอนแรกเราจะเอาซอสลงก่อนนะ
ครับ
ใช่
ปลาวาฬแล้วก็ asparagus จัดเองแล้วก็มีใบพวกนี้จัด อ่ะจัดจานให้ดูหน่อย
อ่า
Thank God for today จากวันนั้นที่คิดว่าชีวิตนี้ไร้ค่า เคยอยู่ต่ำสุดในสลัมของจิตใจ ตกอยู่ในหลุมมันโดนฝังจิตมันพัง มีผนังอยู่สี่มุมไม่มีทางออก บอกไม่ถูก
วันนี้ชาลีบอกว่าจะไม่ทำอะไร ชาลีก็ไม่ทำอะไรจริงๆว่ะ
ไม่
ให้ทางบ้านเขามาช่วยเราทำอาหารก็นี่ไงให้ช่วยเต็มที่
ใช่ไหม
เออ
เราก็แค่นั่งบ่นนั่งชี้
วางให้มันดูสวยๆลองดูซิทำได้เปล่า
แต่งไงดีครับคุณ
แล้วแต่
แล้วแต่เลยครับ
เข้าภาพไปเลย
เลย เราจะไม่ทำอะไรละ
คุกในสมองแน่นอนไม่มีใครอยากจะลองสวมรองเท้าที่กูเคยเดินย่ำไปทุกที่คือประสบการณ์ที่ประสบลมมึงต้องลุกคลุกมึงต้องผ่านซอยเพลง
พี่เดย์เขาเผาที่เปอร์เซ็นต์มาก
เออ
เป็นอะไรครับปลาหมึกเหรอครับ
ก็อยากให้เป็น
มันจะยึดเกาะ
ให้เป็นดอก
อ๋อ
เป็นดอก
เสร็จแล้ว
Snowfish กับไอ้ strawberry sauce ของเรานะครับ
ครับผม
นะ
แล้วตอนนี้เราก็จะมานั่ง
ลอง
ชิมกันว่าใช่หรือเปล่า
นะ
Thank God for today, for living this life, for living thug life. Every day is a hustle day. I don't know if I can stay in this life.